แม่ ปวดท้องก็หัดรอให้เป็นหน่อยสิ รู้ไหมว่าวันนี้ฉันมีคุยงานสำคัญ รออยู่นี่แหละ เฮ้ย คนยิ่งรีบๆ อยู่
ขอโทษนะครับ ใช่อันหรือเปล่าครับ
อืม โจเหรอ
ใช่ ใช่ เราเอง อันเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม ไม่ได้เจอกันตั้งนาน
เราก็สบายดี แล้วนายล่ะ เป็นยังไงบ้าง
เราก็สบายดีเหมือนกัน
สบายจริงเหรอ ดูจากสภาพนายแล้ว เหมือนชีวิตนายจะลำบากมากเลยนะ แล้วเป็นคนงานที่นี่เหรอ ทำงานมานานหรือยังล่ะเนี่ย
เราก็ทำมาสักพักแล้วล่ะอัน
<laughs> ไม่น่าเชื่อเลยนะ ว่าคนที่เรียนเก่งแบบนาย เคยเป็นถึงประธานนักเรียน แต่กลับเป็นได้แค่คนเก็บขยะ คนใช้แรงงานไปวันๆ แบบนี้
อาชีพคนงานก็เป็นอาชีพที่สุจริต ไม่ได้ไปขโมยของใครสักหน่อย ทำไมต้องมาดูถูกกันแบบนี้ ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันนะ
ฮะ ใครเป็นเพื่อนกับนาย ดูสภาพนายตอนนี้สิ ต่างกับฉันราวฟ้ากับเหว จะมาเทียบกันกับผู้จัดการบริษัทใหญ่อย่างฉันเนี่ย ไม่ได้หรอกนะ
อย่าเอาอาชีพหรือตำแหน่งมาเป็นตัวตัดสิน ไม่ว่าจะทำงานอะไร ยังไงมันก็คบกันได้หมดทั้งนั้นแหละ ความเป็นเพื่อนมันไม่มีวันหายหรอกนะ
ฉันไม่เอาด้วยหรอกนะ ถ้าคนอื่นเขารู้ว่าฉันมีเพื่อนเป็นคนงานในไซต์งานก่อสร้างอย่างนายเนี่ย ฉันอายเขา และต่อไปถ้าเจอฉันเนี่ย ก็ไม่ต้องทักฉันอีกนะ
แล้วอันมาทำอะไรที่นี่เหรอ
ก็วันเนี้ยฉันจะมาคุยเรื่องสัญญา โครงการก่อสร้างตึกกับท่านประธานบริษัทนี้แหละ
อ๋อ เรื่องสร้างตึก ถ้าอันสงสัยตรงไหน อันถามเราได้เลยนะ
<laughs> ให้ฉันถามคนอย่างนายเนี่ยนะ โอ๊ย ฉันไม่ได้อยากรู้หรอกนะ ว่าใช้ปูนกี่กระสอบ ใช้อิฐกี่ก้อน แล้วฉันก็ไม่ได้อยากรู้ด้วย ว่าต้องลากไอ้เศษไม้เนี่ยไปทิ้งตรงไหน อย่างฉันเนี่ยต้องคุยกับท่านประธานเท่านั้นจ้ะ แล้วถ้าเกิดว่าฉันเนี่ยได้เซ็นสัญญาผ่านแล้วเนี่ย ฉันก็จะได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง เห็นแก่ที่เราเป็นเพื่อนกัน อ๋อ ไม่ใช่สิ เห็นแก่ที่เราเคยเป็นเพื่อนกัน เดี๋ยวฉันจะคุยกับท่านประธานบริษัทกาลเวลาให้นะ ให้เขาเลื่อนขั้นให้นายเป็นหัวหน้าคนงานที่นี่ ดีไหมล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกอัน ท่านประธานไม่ชอบเรื่องเส้นสาย เขาวัดกันที่ความสามารถ ถ้าคนไหนอยากเลื่อนขั้นก็ต้องพัฒนาตัวเอง คนที่เนี่ยเขารู้ๆกัน
ไม่ลองก็ไม่รู้นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันเนี่ยจะช่วยคุยให้ละกัน ฉันขอตัวก่อนนะ ใกล้ถึงเวลาละ
เดี๋ยวก่อนอัน เดี๋ยวเราจะไปเอาหมวกนิรภัยมาให้นะ จะได้ไม่เป็นอันตราย
อี ฉันไม่เอา แล้วฉันก็ไม่ใส่ด้วย หมวกคนงานก่อสร้าง ใส่มาแล้วไม่ต้องกี่คนอะ เอ๊ะสกปรก
แต่มันเป็นกฎ ไม่ว่าใครที่จะเข้าไซต์งานก็ต้องใส่หมวกนิรภัย
ฉันไม่ใส่ ฉันมาคุยเรื่องธุรกิจนี่ยะ ไม่ได้มาทำงานก่อสร้างอย่างนาย
เดี๋ยวก่อน ถ้าอันไม่ใส่ เราก็ให้อันเข้าไปในไซต์งานไม่ได้หรอกนะ แล้วว่าอันไปรอข้างนอกดีกว่า จะได้ปลอดภัย
ไม่ไป นี่ถ้าฉันไปเซ็นสัญญาไม่ทัน บริษัทก็ต้องเสียหายหลายสิบล้าน นายจะรับผิดชอบไหวไหมล่ะ
คุณอัน มาถึงแล้วทำไมไม่โทรหาฉันคะ เราไปรอท่านประธานที่ออฟฟิศดีกว่าค่ะ
ดีเลยค่ะ ไม่อยากอยู่แถวนี้นานๆ เหม็นเหงื่อ
ท่านประธาน ทำไมยังไม่ไปเปลี่ยนชุดอีกคะ
ผมก็กำลังจะไปเปลี่ยนชุดนี่แหละครับ แต่บังเอิญเจอคนนอกที่กำลังจะเข้าไปในไซต์งาน
คุณพาคะ นี่ประธานบริษัทเหรอคะ
ใช่ค่ะ ท่านนี้คือคุณโจประธานบริษัทฉันเองค่ะ
เรื่องการเซ็นสัญญากับคุณอัน เดี๋ยวผมจะเป็นคนจัดการเอง คุณไปกลับไปทำงานต่อเถอะครับ
ค่ะท่านประธาน
โจ ทำไมนายใส่เสื้อคนงานกระจอกกระจอก มาอยู่ที่ไซต์งานก่อสร้าง ที่มีแต่คนชั้นต่ำแบบนี้ล่ะ
ไม่ว่าจะอาชีพอะไรหรือตำแหน่งไหน เธอก็ไม่ควรไปดูถูกเขาแบบนี้ บางคนเขาอาจจะเป็นแค่คนงาน แต่ในอนาคตเขาอาจจะเป็นเจ้าของกิจการก็ได้ เธอดูอย่างฉันสิ เธอตัดสินฉันจากภายนอก แล้วก็ดูถูกฉัน แต่ความจริงฉันคือประธานบริษัท
ก็ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆอ่ะ ฉันไม่รู้ว่านายเป็นประธานบริษัทนี่
ไม่รู้ก็ดี ฉันจะได้ตัดสินใจง่ายหน่อย เรื่องเซ็นสัญญาร่วมลงทุนในวันนี้ ฉันขอยกเลิกทุกอย่าง
ไม่ได้นะ เรื่องเมื่อกี้มันเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิดนิดหน่อยเองอะอีกอย่างเราก็เป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอ
เพื่อนเหรอ เธอเป็นคนบอกกับฉันเอง ว่าเธอกับฉัน เราต่างกันราวฟ้ากับเหว คงจะเป็นเพื่อนกันไม่ได้
ฉันว่านายอย่าเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆ ไปรวมกับธุรกิจสิ
ไม่ได้หรอก ฉันไม่อยากทำงานร่วมกับคนที่ดูถูกคนอื่น ไม่ให้เกียรติอาชีพคนอื่น แล้วอีกอย่าง ฉันได้ยินเธอคุยกับแม่บนรถ ฉันอยากจะขอเตือนเธอไว้หน่อยนะ คนที่ไม่ดูแลพ่อแม่ทำอะไร มันก็ไม่มีวันเจริญหรอก เธอคงจะหมดธุระที่นี่แล้วแหละ ฉันว่าเธอพาแม่ของเธอไปหาหมอเถอะ อย่าตัดสินคนที่ภายนอก คุณค่าของคนไม่ได้ขึ้นอยู่กับเสื้อผ้าที่เขาใส่ จะเป็นคนดีน่าคบหาไหม ให้ดูที่นิสัย จิตใจ และการกระทำของเขา